ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดประสบการณ์ในเรื่องของการหาเพื่อนในประเทศญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ก็คืออย่างตอนแรกสำหรับใครๆหลายๆคนนะครับที่อาจจะได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นทุนหรือว่าด้วยทุนส่วนตัวเองก็ตามนะครับ ก็น่าจะมีความคิดนะว่าเอ้ยไปอยู่ตรงนู้นแล้วเราจะหาเพื่อนอย่างไรได้บ้างนะครับ คราวนี้หนุ่ยก็มีวิธีการต่างๆนะครับที่จะมาแนะนำคือจากประสบการณ์ส่วนตัวของหนุ่ยว่าหนุ่ยได้เจอเพื่อนในรูปแบบไหนอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ตอนที่หนุ่ยจะสมัคร เข้ามาเรียนต่อที่นี่เนี่ยที่โตเกียวเทคเนี่ยแล้วก็ที่แลบที่หนุ่ยต้องการที่จะมาเรียนเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่คนไทยอยู่แล้วในช่วงตอนนั้นนะครับ คราวนี้ก็ อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะที่หนุ่ยได้ไปขอคำปรึกษาจากรุ่นพี่คนไทยนะครับ ครั้งแรกเลย แล้วก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆ แล้วก็ได้ติดต่อสอบถามกันจนกระทั่งผ่านการสอบอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยตอนที่จะเดินทางเข้าไปก็ เรียกว่าเป็นพี่คนแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่หนุ่ยพูดคุย ในประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้รู้จักกับพี่คนไทยอันนี้คือคนแรกแล้ว หลังจากนั้นก็ได้รู้จักกับ คนอื่นๆในแลบเพิ่มเติมนะครับ ก็คือสมาชิกในกลุ่มงานวิจัยนะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนอีกส่วนหนึ่งที่แน่นอนว่าเราจะต้องอยู่กับเพื่อนๆเหล่านี้เนี่ยไปในอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับคนเรียนป.โทก็ 2 ปี คนเรียนป.เอกก็อีกประมาณ 3 ปี หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ย ก็การผูกมิตรเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเขาก็จะได้ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนได้พึ่งพากันนะเนาะเขาก็ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมากนัก ทางเพื่อนๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามีเกิดเหตุที่ยากลำบากเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยเพื่อนๆเหล่านี้เขาพร้อมที่จะ support อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ น่าจะได้พึ่งพากันอีกยาวนานทั้งเรื่องนอกจากเรื่องชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องเรียนเรื่องงานวิจัยอะไรเงี้ยก็คงได้ปรึกษากันอีกยาวนาน อย่างเช่นตัวหนุ่ยเองก็ยังพูดคุยกันในทุกวันนี้ก็คือสนิทกับเพื่อนในแลบมากที่สุดเลยนะหนุ่ยเท่าที่หนุ่ยเทียบกับแบบประเภทอื่นๆที่ได้เจอกันนะครับ แบบต่อมานะครับก็คือได้ไปเจอในที่หอพักที่พักนะครับยัง สำหรับใครที่แบบเริ่มต้นมาเลยแล้วก็มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็อาจจะโหวงๆนิดนึงอะเนาะแบบมันไม่ได้มีใครที่รู้จักในตอนแบบในเหมือนช่วงสตาร์ทอัพเริ่มแรกในการที่จะมาลงหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าหากว่าเราได้ไปอยู่ในหอพักหรือที่พักของมหาวิทยาลัยเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เป็น share house ก็ได้อาจจะเป็นแบบเหมือนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเพื่อนข้างห้องอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะไปพูดคุยทำความรู้จักกับเพื่อนเหล่านั้นได้นะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่า ใครเคยดูคลิปวิดีโอของหนุ่ยที่พูดคุยกับเพื่อนต่างชาติที่มิโดริกากะเฮาส์นะครับ ก็จะมีพวกเจฮอกเซนส์นะครับ ชาวฟิลิปปินส์หรือว่ามี โรแลนด์ชาวอินโดนีเซียนะครับ หรือว่าคนอื่นๆอีกมากมายเลยนะ ก็จะมีเพื่อนคนจีนด้วยแหละ แล้วก็จะมีเพื่อนคนไทยเองก็มีนะครับ ก็แบบแต่ตอนนี้ก็ แยกย้ายกันไปแล้วนะครับ คือแยกย้ายกันออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวหรือว่าไปอยู่ที่หออื่นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยถ้าเจอกันหรือว่ามีโอกาสได้ทักทายก็ยังพูดคุยกันได้สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เรียกว่าชีวิตเริ่มต้นในประเทศญี่ปุ่นก็จะได้รับการช่วยเหลือในชีวิตประจำวันกันเนี่ยกับเพื่อนๆเหล่านี้แหละค่อนข้างที่จะมากเลย ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยมันก็คุยกันง่ายอะเนาะก็คือแบบเหมือนเราก็ได้แบบช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยตอนนั้นหนุ่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนอย่างตัวหนุ่ยเองพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ตอนนั้นนะครับ ก็เพื่อนเนี่ยก็ไปช่วยเป็นตัวเป็นคนที่ support อยู่พอสมควร หลังจากนั้นเราก็ได้ไปเรียนในคลาสเดียวกันบ้างละไปเป็น TA ด้วยกันบ้างละอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้ เรียกว่าได้มิตรภาพที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนในคลาสเรียนนะครับ เพื่อนในคลาสเรียนเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าสมมุติว่าเราเรียนกับคนญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะเยอะการที่จะแบบเข้าไปพูดคุยแบบเฮ้ยนายชื่ออะไรอะไรเงี้ยแบบกับคนญี่ปุ่นที่อยู่ในแลบอื่นๆที่เขาไม่ได้ค่อยอยู่กับ scope ของเรามากนักอะก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับแรกๆหนุ่ยเคยลองแล้วนะ <laughs> แล้วก็แบบรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับในการที่จะแบบพูดคุยเขาคือเหมือนเขาเป็นคนที่อายด้วยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแบบ คือเขาก็ไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษของเขาก็เลยแบบ ไม่ได้สื่อสารกันมากมายนักนะครับ แต่ในอีกทางนึงถ้าหากว่าที่นั่นมันเป็นความมีความเป็น international อะไรเงี้ยเราก็จะได้เพื่อนต่างชาติคนอื่นๆ อย่างเช่น ตอนแรกๆเนี่ยหนุ่ยก็ได้ไปเจอกับเพื่อนชาวเยอรมัน หรือว่าคนจีนหรือว่าคนอื่นๆ อีกมากมายที่อยู่ในคลาสเรียนนะครับ ก็ได้พูดคุยกันกับเพื่อนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะในคลาสเลคเชอร์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบพูดคุยติดต่อกันอะไรเงี้ย ก็ช่วงนั้นก็บ่อยมากคุยกันบ่อยมาก แล้วก็ แต่ว่า หลังจากนั้นหลังจากที่เขา เนื่องจากว่าเพื่อนต่างชาติส่วนใหญ่ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนมาแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้คุยกันแบบระยะยาวคือช่วงหลังนี้ก็เลยแบบไม่ได้คุยกันแต่ว่าก็มี contact กันอยู่นะก็ยังคิดว่าสักวันหนึ่งก็อยากจะทักทายไปว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยแล้วก็ในช่วงนี้เขาก็น่าจะเรียนจบป.โทอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าอนาคต ภายภาคหน้าว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับอันสุดท้ายละที่หนุ่ยคิดว่าน่าจะเสนอให้ทุกคนได้ฟังก็คือ เพื่อนในคลาสเรียนภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า เป็นคนที่ เหมือนระดับเลเวลในภาษาญี่ปุ่นอ่ะอยู่ในคลาสอยู่ในระดับเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็เลยแบบได้เหมือนแชร์กันอ่ะแบบเหมือนเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องของชีวิตการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นด้วยระดับภาษาประมาณนี้เราใช้ชีวิตได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยระดับตั้งแต่ basic เลยเนี่ยหนุ่ยเจอเพื่อนคนจีนคนอังกฤษ คนสเปนคนอินโดนีเซียคนไทยคนอื่นๆอีก เยอะแยะมากนะครับแล้วก็แต่ละคลาสแต่ละคลาสเนี่ยก็จะเจอเพื่อนซ้ำหน้ากันบ้างไม่ซ้ำหน้ากันบ้างแล้วก็ เจอกันมาจนถึงตอนตั้งแต่แบบเรียน basic เริ่มแรกจนมาถึงตอนเนี้ยก็คือระดับขั้นกลางในระดับ intermediate 3อะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่า เราก็ พัฒนากันมาได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอยู่พอสมควรแล้วก็ ยังพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันถึงทุกวันนี้นะครับก็คือแบบในคลาสเนี่ยมันก็จะมีให้ discuss ใช่ไหมพอ discuss กันเสร็จปุ๊บก็แบบพูดคุยกันในเรื่องแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันนานเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่าแบบส่วนใหญ่เราก็ผ่านซูมกันใช่ไหมครับแล้วก็ ก็ยังคุยกันถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้มี contact แต่บางคนก็มี contact นะอย่างเพื่อนคนจีนบางคนที่เขามาที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเขาก็เพิ่งใช้ LINE เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาก็ add friend เราแบบเขาบอกนี่คนแรกเลยนะเนี่ยที่ add friend อะไรเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยมันก็ยังเราก็ยังแบบได้เพื่อนๆมากขึ้นนะครับนอกจากคนไทยแล้วก็คือเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยก็ยังได้แบบมาพูดคุยแล้วก็สร้างเหมือนเป็น network เนาะเป็น connection อะไรต่างๆที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่มาที่เรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะได้สัมผัสประสบการณ์กับเพื่อนๆต่างๆเหล่านี้นะครับโอเคนี่ก็คือประสบการณ์ของหนุ่ยนะครับท่านใดอยากให้หนุ่ยแชร์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเสริมความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ